สวัสดีครับ ผมพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับ พบกับผมอีกแล้วครับ กับช่วง พี่รัฐเล่าเรื่องผี ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอเกริ่นนำก่อนนะครับว่า เหตุการณ์ที่จะเล่าดังต่อไปนี้ เมื่อสมัย ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ สมัยนั้นผมน่าจะอายุประมาณ สิบ ขวบ ซึ่งขณะนั้นผมได้อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านเช่าหลังนี้จะอยู่ในซอยสุขันธราม ลักษณะของบ้านเช่าเป็นบ้านไม้นะครับ สองชั้น มีด้วยกันทั้งหมดประมาณ ห้าถึงหก ห้องนะครับ ซึ่งห้องที่ผมเช่าจะอยู่บริเวณกลางบ้าน ชั้นที่หนึ่ง คือเปิดประตูปุ๊บก็จะเจอบ้านผมเลย บ้านผมจะอยู่บริเวณลานจอดรถของตัวบ้านเช่า ส่วนบ้านของตาทวัฒน์จะสร้างขึ้นมาสูงกว่าบ้านผมประมาณครึ่งหนึ่ง ตาทวัฒน์บุคลิกจะเป็นคนค่อนข้างดุมาก รูปร่างของแกจะสูงใหญ่ ผมหงอกทั้งหัว อายุได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี เป็นคนค่อนข้างเจ้าอารมณ์ ซึ่งตอนเด็กๆผมจำได้ว่าผมกลัวแกมากครับ จนมาอยู่วันหนึ่ง ตาทวัฒน์ล้มป่วย แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด ขณะที่แกเสียชีวิตได้ประมาณสามวัน ก็เริ่มมีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้น เรื่องมันก็เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สามเนี่ยแหละครับ ช่วงประมาณสี่ทุ่ม ผมจำได้ว่าน้าสะใภ้ได้มาหาแม่ผมกับพ่อ แล้วได้ฝากลูกพี่ลูกน้องซึ่งเป็นลูกสาวของแก ไว้กับแม่ผม เพื่อที่จะให้แม่ผมพาลูกแกและตัวผมไปส่งโรงเรียนตอนเช้า ซึ่งลาหยุดไปธุระกับแม่แกไม่ได้ แม่ก็ได้ทำการรับปาก แล้วนำลูกพี่ลูกน้องมานอนด้วย จากนั้นพวกผมก็หลับโดยปกติ ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่น่าแปลก ขณะที่นอนกันอยู่นั้น ประมาณตีสาม ถ้าผมจำไม่ผิด แม่ก็เรียกสะกิดผมให้ตื่น แล้วผมก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆกัน ซึ่งแม่และผม บวกกับลูกพี่ลูกน้อง ก็นอนไม่หลับกันทั้งหมด ซึ่งต่างคนต่างมองกัน และเสียงที่ผมได้ยิน ก็คือเสียงของ คนเคาะบันได ก๊อกก๊อก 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 ผมได้ยินเสียงแบบนี้ ประมาณ สามถึงสี่ หน บวกกับเสียงคนเดิน ขึ้นบันได ซึ่งบอกได้คำเดียวว่าตอนนั้น ผม แม่ แล้วลูกพี่ลูกน้อง นอนไม่หลับกันเลยครับ ซึ่งแม่ผม จะเป็นคนค่อนข้างโวยวาย ตามภาษาของแกนะครับ แกก็แกล้งเรียกให้เรา ไปเปิดประตูดูสิ มีอะไรอยู่หน้าบ้านไหมเนี่ย ผมก็ด้วยความเป็นเด็ก ก็ร้องนะครับ ไม่ไปครับแม่ ผมกลัว แม่ก็ไล่น้องสาวไปดู น้องก็ไม่ไปนะครับ สรุปต่างคนต่างไม่ไป เราก็กลับมานอนกันที่เดิมนะครับ คิดว่าเรื่องมันจะจบ พอได้หลับตาไปสักพักหนึ่ง ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกครับ จากเสียง ที่เคาะบันได ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก และเดิน ก็เปลี่ยนเป็นเคาะประตูครับผม ก๊อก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  ก๊อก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  หัวใจแทบจะหยุดเต้นเลยครับ ความรู้สึกของผมในขณะนั้น บอกได้คำเดียวว่ากลัวสุดๆ ผมร้องออกมา พร้อมกับลูกพี่ลูกน้องเสียงดัง ซึ่งแม่เอง ก็ตกใจไม่น้อย แล้วก็ได้แต่มองหน้ากัน ซึ่งไม่ได้พูดอะไรกันทั้งคู่ พอหลังจากได้ยินเสียงแปลกๆนั้น ไม่นาน สิ่งที่เกิดขึ้นอีก ก็คือ ห้องตาทวัฒน์ครับผม จะติดอยู่กับห้องนอนของเรา ก็ได้ยินเสียงเคาะกำแพง ทีๆ ประมาณสามครั้ง ก๊อก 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 ผมแม่และน้อง พยายามคุมโปง เพื่อข่มความกลัวนั้นไว้ ซึ่งเวลาผ่านไปประมาณ สิบห้านาที พวกผมสามคน ก็ถามกัน แม่ได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ แม่ก็ ตอบว่า แล้วมึงน่ะได้ยินเสียงอะไร ผมก็หันไปถามลูกพี่ลูกน้อง ได้ยินเสียงอะไรไหมนุ่น นุ่นก็พยักหน้า ได้ยิน เสียงเคาะประตู ตอนนั้นล่ะครับ ผมแม่และน้องสาว ใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวละครับ จะนอนก็นอนไม่หลับ ได้แต่เปิดไฟในห้อง แล้วมองหน้ากันไปมา ซึ่งเวลานี้สำหรับผมแล้ว มันควรจะเป็นเวลาหลับ ซึ่งก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมพวกเด็กอย่างผม ถึงไม่ง่วงนอน และแทนที่เราจะง่วงนอนกัน กลับตาค้างซะงั้น ทำเป็นใจดีสู้เสือไปเถอะ แม่บอก เดี๋ยวมันก็เช้าแล้ว ไม่มีอะไรหรอกพวกมึง ขณะที่กำลังข่มตาหลับอยู่ ผม น้องและแม่ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินบันได และเคาะบันได ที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  ตั้งแต่ขั้นแรก จนถึงขั้นสุดท้าย เสียงเคาะนั้น ประมาณเก้าครั้ง เชื่อเถอะครับ หลังจากที่ผมได้ยินเสียงนั้น ผมและแม่และน้อง ก็นอนไม่หลับกันเลย จนถึงเวลาประมาณตีห้า แม่ก็ให้ผมล้างหน้าล้างตา และเตรียมตัว ออกไปโรงเรียนกัน ผมและน้องสาวก็ทำการล้างหน้าล้างตา เพื่อจะ ให้แม่พาไปส่งที่โรงเรียน ซึ่งจำได้ว่า แม่พาพวกผมไปส่งเช้ามาก น่าจะประมาณหกโมง หลังจากเรื่องหลอนๆ ผ่านไปได้ประมาณ สองถึงสาม วัน มีอยู่คืนหนึ่ง แม่ก็ให้ผมไปอาบน้ำตามปกติ ระหว่างทางนั่นเองที่ผมจะต้องไปอาบน้ำ ลักษณะของทางจะไปห้องน้ำ จะมีลักษณะคล้ายๆกับทางสามแพร่ง คือ ข้างบ้านของเราจะเต็มไปด้วยเพิงสังกะสีนะครับ จะมีแสงส่องระหว่างทางเดินตรงไป จะมีแสงส่องมาที่สังกะสี แล้วสุดทาง จะเป็นโค้งหักศอก คือทางที่จะต้องเลี้ยวไปเข้าห้องน้ำ บริเวณนั้นจะมืดมากนะครับ โดยปกติ ผมก็ได้ทำการเดิน จะเดินไปเข้าห้องน้ำตามปกตินะครับ ก็นุ่งผ้าขนหนู มือหนึ่งก็ถือขัน ในขันก็จะมีสบู่ ส่วนอีกมือหนึ่งก็ถือแปรงสีฟัน ทันใดที่ผมกำลังจะก้าวไปนะครับ สายตาก็ได้เหลือบมองดูที่เพิงสังกะสีด้านข้าง ตรงข้ามกับห้องน้ำทางจะเข้าห้องน้ำนะครับ ก็เห็นเป็นเงาคนรูปร่างสูงๆ พาดมาที่บริเวณสังกะสี ลักษณะคล้ายคนยืน ใจตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไม่ลุงก็น้า หรือใครสักคนหนึ่งยืนรอหรือกำลังเดินออกมาจากห้องน้ำ เงาก็เลยสะท้อนมาตรงนี้ ผมก็ได้ทำการเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่จะอาบน้ำนะครับ พอผมเดินไปจนถึงหน้าปากทางที่จะเลี้ยวไปห้องน้ำ สายตาผมนะครับ ก็ได้เหลือบไปเห็นเงาของคนที่ผมเห็นที่ไปสะท้อนที่สังกะสีอะครับผม เป็นเงาลักษณะสูงๆ มันมืดกว่าแสงทางที่ผมต้องเดินเข้าไปอีกนะครับ ให้เห็นเราเลยว่ามันเป็นรูปร่างลักษณะเหมือนคน แต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่คิดว่าเป็นผีนะครับ ผมก็เดินเข้าไปใกล้ๆ จนมันใกล้มากจนจะถึงหน้าห้องน้ำอยู่ประมาณสองศอกเห็นจะได้ เงาดำๆที่ผมเห็นข้างหน้า ก็ได้หันหน้ามาจ้องมองของผมครับ ถึงเวลานั้นแหละครับ สติผมก็แตกครับผม ขันเขินที่ถืออยู่ในมือก็กระจุย แปรงเปิงผมก็โยน ผ้าผ้าที่นุ่งอยู่ผมก็หลุด แล้วก็ได้แต่วิ่งร้องแหกปากไปหาคุณแม่ ช่วยด้วยครับ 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 ผีหลอก ร้องไปโวยวายไป โดยไม่สนใจข้าวของที่หล่นกระจุยกระจายอยู่หน้าห้องน้ำแม้แต่อย่างเดียว พอวิ่งไปหาแม่ได้ ยังไม่ทันได้บอกอะไรกับแม่ครับ สิ่งแรกที่ผมโดนก็คือโดนตีนะครับ แม่ก็ได้ตีไปด่าไป มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร ผมก็บอกว่าผีหลอกผีหลอกแม่ผีหลอก ผีหลอกผมเห็นผีผมเห็นผี แม่ก็บังคับผมนะครับให้ไปเก็บของหน้าห้องน้ำ แต่เชื่อเถอะครับ ไม่ว่าจะตบหรือจะตีผมยังไงวินาทีนั้น ผมไม่กลับไปแน่นอน เพราะมันเป็นอะไรที่กลัวมากๆ จนตอนเช้าก็มาเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังอีกทีว่าเมื่อคืนนี้ผมเห็นอะไร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ สมัยที่ผมเป็นเด็ก ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใด เคยประสบ หรือพบกับเหตุการณ์ ทำนองเดียวกัน ก็สามารถคอมเมนต์ หรือแนะนำ มาบอกต่อกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ พี่รัฐเล่าเรื่องผีต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ ตอนหน้า สวัสดีครับ